ซึ่งเป็นพื้นฐาน ของอุบาสกอุบาสิกาให้ฟังต่อไปอีก เพราะอุบาสกอุบาสิกาที่เรียกว่า เราถือพุทธศาสนา แต่แท้ที่จริง ของถือยังไม่ถึงศาสนาก่อน ดังเราจะเห็นได้ ถือพุทธศาสนาแล้ว ยังไม่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ดูฤกษ์ยาม ดูหมอดูหมออะไรหมอทายต่างๆอันนั้นแปลว่า ยังไม่ทันถึงศาสนา ไม่ต้องไม่ พูดแต่เรื่องอะไรชาวบ้านหรอก พระเจ้าพระสงฆ์ก็ยังเป็นอยู่เหมือนกัน อุบาสกอุบาสิกาเข้าวัดเข้าวาประจำอยู่ก็ยังเป็นอยู่เหมือนกัน นั่นแสดงว่ายังไม่เชื่อมั่นในพุทธศาสนาแท้ ถ้าเชื่อมั่นในผลกรรมเชื่อผลกรรม เชื่อกรรมที่ผลของกรรมแล้วละเด็ดขาด จะไปดูอะไรอีก ดูฤกษ์ดูยามดูหมอดูอะไรอีก มันจะทำอะไรให้เรา ดีดีไปของพนัน กรรมเป็นของลิขิตส่งให้คนเรา มาเกิด ถ้ามาเกิดแล้ว มันจะดีหรือจะชั่วก็เพราะกรรมต่างหาก ไม่ใช่เพราะฤกษ์ยาม เดือนดาว ดินฟ้าอากาศไม่ใช่อย่างนั้น จะทำให้เราดีไปได้ เราจะมีจะรวยเราจะอายุยืนนาน เราจะ เป็นอะไรต่างๆก็ดี มันหักเป็นอยู่อย่างนั้น ใครจะไปแก้ได้ เหตุนั้นยังว่าจะพูดถึงเรื่องกรรมให้ฟังต่อไปอีก ผู้ถือพุทธศาสนาต้องตั้งหลักฐานให้มั่นคง เหมือนกับ เขา ก่อสร้างรากฐานโบสถ์อย่างนี้เป็นต้น ต้องตีเข็มให้แน่นหนา แล้วจึงค่อยก่อขึ้นมา มันจะค่อยถาวรมั่นคง คนเราถ้าหากว่า ไม่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้ว เพียงแต่พูดว่า ขอถึงพระพุทธเจ้าขอถึงพระธรรมขอถึงพระสงฆ์ มันก็ไม่ถึงอยู่ดีๆนั่นเอง ขอถึงเฉย ถึงแต่ปาก ใจมันไม่ถึงมันก็ไม่ถึงอยู่ดีๆนั่นแหละ เรา พระพุทธไอ้นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นนอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วไม่มี พูดได้แล้ว แต่ใจมันทราบถึงถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คนที่ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นคงแน่นอน ต้องไม่หวั่นไหว ต่อสิ่งทั้งปวงหมด ใครจะว่าไงก็ตามเถอะ จิตใจแน่วแน่ต่อพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ย่อมย่อมไม่หวั่นไหวไปตามคำพูดของคน เชื่อมั่นในกรรมเชื่อผลของกรรม ตั้งต่อพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆจัง เชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนว่า ทำดีกับตัวของเราทำชั่วกับตัวของเรา จะดีจะชั่ว กับตัวของเรา คนอื่นรับให้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรมทั้งหลาย เห็นแจ้งไปจักชัดด้วยพระองค์เอง แล้วท่านจึงค่อยตรัสรู้ พ้นจากกิเลสบาปธรรมทั้งปวงหมด เหล่านี้แหละเป็นบาปธรรมเหล่านี้แหละเป็นกิเลส ความเชื่องมงายทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นตัวกิเลส เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าแล้ว แน่วแน่ในในใจของตนแล้ว สิ่งทั้งปวงหมด ใครจะว่าไงก็ไม่ต้องหวั่นไหว เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้ว สามารถที่จะทำความดีได้ทุกสิ่งทุกประการ ละชั่วได้ทุกอย่าง ศีลห้ารักษาได้ง่าย ไม่ต้องลำบาก งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารกาของมุสาวาทดื่มสุราเมรัย ความนั้นนี้เป็นความชั่วบาปกรรม เราทำลงไปแล้วต้องได้รับบาปกรรมนั้นนั้น เหตุนั้นผู้ที่เชื่อกรรม ไม่สามารถกระทำความชั่วได้ ผู้ที่รับอะไรรับความชั่วนั้นกรรมความชั่วนั้น ต้องเป็นผลกรรมของเราเอง เราทำต้องได้ ตัวของเรา คนอื่นรับแทนไม่ได้ พวกศาสนาคริสเตียน ทำกรรมแล้วไปโบสถ์ล้างบาปได้ คือบอกบาทหลวงว่าทำกรรมนั้น แล้วล้างได้ มันล้างที่ไหนมันล้างใจได้หรือ กรรมมันเกิดที่หัวใจ คนอิจฉาริษยา ประพฤติชั่วต่างๆมันเกิดที่หัวใจ ถ้าใจไม่คิดร้ายแล้วไม่กระทำร้ายแล้ว กายมันทำไม่ได้หรอก ฆ่าสัตว์ก็ดีลักทรัพย์ก็ดี มันความละโมบอยากได้ คุณอิจฉาริษยาเขาต้องการอยากจะฆ่าอยากแกล้งเขา นั่นเกิดจากภายในใจ แล้วยังค่อยทำบาปนั้นๆ แล้วใครจะไปล้างบาปนั้น ทำคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละล้างได้ น้ำภายนอกล้างไม่ได้ดอก ทำคำสอนพระองค์นี้สอนถึงหัวใจ ใจคิดชั่วคิดบาป เห็นด้วยตนเอง เศร้าหมองด้วยตนเอง จิตไม่จิตใจไม่ผ่องใสเกิดที่หัวใจของตนเอง ทุกคนก็ต้องการความสะอาดต้องการความ ผ่องใสจิตใจให้เบิกบาน ครั้นเมื่อต้องการเช่นนั้นแล้ว อย่าคิด ทำกรรม ความชั่วต่างๆดังอธิบายนั้น จิตใจก็ผ่องใสสะอาดเห็นด้วยตนเองอย่างนี้ ทำคำสอนพระพุทธเจ้าชำระได้ด้วยอาการอย่างนี้ เหตุนั้นจึงว่า ศีลห้าประการนั้น ง่ายนิดเดียว ถ้าเมื่อใจถึงธรรมะแล้วใจเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วง่ายนิดเดียว พระพุทธท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่าน ละบาปเหล่านี้ได้ พระธรรมท่านสอนให้ละบาปทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ได้ พระสงฆ์ท่านก็ปฏิบัติดี ละบาปทั้งหลายเหล่านี้ได้ เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา เป็นภิกษุสามเณร ไม่เป็นของยากอะไรเลย ละของนี้ได้ง่ายนิดเดียว คือแล้วไม่ต้องไปบอกข่าวเปล่าร้องใครทั้งหมด เรานั่งอยู่ในที่นี้แหละงดเว้นในที่นี้แหละ หายหมดบาปกรรมนั้น ไปในที่อื่นก็เหมือนกัน เมื่อเราละที่นี้แล้วไปที่อื่นก็ละบาปกรรมได้ ไม่ต้องชักชวนคนอื่นไม่ละ เอาละด้วยตนเอง อันนี้ทำดี ย่อมเกิดผลดีแก่ตน เราได้รับความความสุขเบิกบาน ทำความชั่วแล้วคราวนี้ คิดฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในชักจาน มันต้องเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องคนอื่น สิ่งอื่น สัตว์อื่น เป็นของทำยากกว่าบุญ บุญทำง่าย บาปทำยาก มันยากอะสิ มันต้องเกี่ยวเนื่องเรื่องคนอื่นมันต้องยากอะสิ บุญเนี่ยทำด้วยตนเอง ละด้วยตนเอง ทิ้งด้วยตนเอง ไม่ต้องมาบอกเปล่าเปล่าร้องใครหมด บาปนั้น คิดคนเดียว แต่ไม่สามารถกระทำความชั่วได้ ต่อเมื่อได้ลงมือลงไม้ เลยพูดออกไป จึงค่อยเป็นบาป เต็มที่ อันนั้นเรียกว่า ทำยากอยู่หน่อย แต่คนเห็นว่าทำบาปนั้นง่าย ทำบุญนั้นยากแท้ที่จริงเงิน ทำบาปยากกว่าทำบุญ มีอันเดียว ซึ่งมันยากอยู่ก็คือว่า เราไม่ถึงธรรมะ ฉันถึงธรรมะแล้วนั้น ง่ายนิดเดียว ทำบุญทำกุศล ไอ้ไอ้ทำบุญทำกุศลไอ้ทำบาปมันยากทำบุญกุศลนั้นง่าย ถือพุทธศาสนาให้ถือมั่นอย่างนี้ จึงจะมีหลักฐาน จึงจะมั่นคงถาวรต่อไป ถ้าไม่ถืออย่างนี้แล้วลังเลสงสัย อย่างเขาทำมาหากินอยู่ทั้งโลก ที่ทั่วไปหมด ทำมาค้าขายไม่ขึ้นก็หาว่าเป็นเพราะ โชคชะตาไม่ให้ ไม่อำนวย ค้าขายไม่เจริญและล่มจม ก็หาว่าโชคชะตาไม่อำนวย แท้ที่จริงนั่น ของแล้วนั่นมัน หากเป็นตามเรื่องของกรรม คนที่ทำกรรมไว้แล้วแต่ก่อน หรือใน ในในหลายๆวันมาแล้วหรือหลายๆปีมาแล้วหลายชาติมาแล้วก็ตามเถอะ อันเราทำกรรมความชั่วไว้นั้น เช่นว่า เราไปฉ้อโกงของเขานี้เป็นต้น รวยจริง ในขณะที่ เราฉ้อโกงมาได้ เรื่องเงินรวยจริง สมบัติมันรวยจริง แต่ว่าไปในข้างข้างหน้า สามารถจะตามทันครั้งหนึ่งปีคราวหนึ่ง เราได้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คนอยากจะรวย เห็นคนอื่นรวยแล้วก็อยากจะรวยอย่างเขา แท้ที่จริงนั่น รวยด้วยเงินด้วยทอง แต่จิตใจไม่ผ่องใส เศร้าหมองในภายใน ตลอดเวลา มีความสบายเบิกบาน ในทางธรรมนั้นท่านบอกว่า นั่นไม่รวย คือความเศร้าหมองใจ ของภายนอก มันจะใช้ไปถึงไหนอันใดๆของมันนั้นใช้ไปถึงไหน ใช้ไปหน่อยนั่นก็หมด แต่ความชั่วนั้นยังไม่หมด ตลอดชาติ ตายไปได้ยัง ตามไปหลายภพหลายชาติอีกซ้ำ คันเห็น ทาเห็นความข้อนี้แล้ว คนเราเชื่อกรรม ย่อมไม่สามารถกระทำความชั่วได้เด็ดขาด อย่างไง บุรุษโลกเลื่อนสมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่ เขาหากินลำบากเหลือเกิน ขอทานตามกรอบตามซอก มีพระอินทร์คนมีพระอินทร์ลงมาบันดาล เอ้ยไม่มีพระอินทร์ลงมาถาม ถ้าหากว่า ฉันจะให้เงินสักเท่าฟักให้ทองสักเท่าไอ้เท่าฟักทองเนี่ย เธอจะพูดได้ว่าพระพุทธไม่ใช่ของเราพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่ของเราเธอจะเอาไหม บุรุษโลกเรือนก็บอกว่าโอ้ยไม่เอา ฉันไม่เอาหรอก จะให้มากกว่านี้ฉันก็ไม่เอา อืม นั่นแหละคนถึงพระพุทธธรรมประสงค์แท้ ไม่เห็นแก่ ทองเท่าหน่วยฟักทองเท่านั้น เท่าลูกฟักทองเท่านั้น เราจะไม่ถือไม่ถือพุทธธรรมประสงค์หมายความว่า พระพุทธธรรมประสงค์ไม่ใช่ของเราเราไม่ถือพุทธธรรมประสงค์ละ ไม่เอา มันฝังแน่นเขาถึงในใจแล้ว มันจะไปกล้าพูดยังไงได้ ถ้าคนทุกวันนี้ลองดูสิ หลงเอาทองเท่าหน่วยเท่าลูกฟักทองนี่เลย สละทิ้งพระพุทธธรรมประสงค์ อันนี้เป็นตัวอย่าง เหตุนั้นเนี่ยว่า ให้ พิจารณาดูตัวดูใจของเรา ว่าเราถือมั่นเพียงแค่ไหน ถือมั่นเท่า บุรุษโลกเรือนนั้นหรือหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เราฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันทุกวัน ทำบุญทำทานรักษาศีลทุกเวลาทุกเมื่อทุกอย่าง แต่ยังไม่ทันใจไม่ถึงธรรมะ ยังไม่ถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ยังห่างไกลกันนัก จึงน่าเสียดาย เพราะชีวิตของเราได้ประสบพบพระพุทธศาสนานี่เป็นของหายากที่สุด ที่จะได้พบ ดูสิสิคนต่างชาติ เขายังอุตส่าห์พยายามมาเมืองไทย มาแสวงหาธรรมะในเมืองไทย คนไทยแท้ๆเลยไม่ไม่ถึงธรรมะ และประเทศไหนศาสนาจะมีอย่างเมืองไทยเราพุทธศาสนาจะมีอย่างเมืองไทยของเรา เมืองไทยของเรามีครูมีอาจารย์มี ผู้ฝึกหัดอบรม ศีลก็มีผู้สอน สมาธิก็มีผู้ฝึกหัดอบรม ปัญญาก็มีผู้ให้ความรู้ เป็นโชคดีเหลือเกิน แล้วเกิดมาอยู่ใต้พุทธศาสนา ศาสนาครอบงำเราอยู่ แต่เราไม่ ถือพุทธศาสนา จึงน่าเสียดายที่เราเกิดมาในเมืองไทย เป็นคนไทย ศาสนาสมัยนับว่าเจริญรุ่งเรืองที่สุดในเมืองไทย หาที่ไหนเปรียบไม่ได้หรอก เรามานอนเฝ้าเหมือนกับกบเฝ้าดอกบัวนี่ กบยกหัวกินบัวถูก กินดอกบัวก็ไม่รู้ เหตุนั้นยังควรพิจารณาถึงตัวของตน ทุกๆคน ว่าสมควรแล้วหรือที่เราจะนิ่งนอนใจ ไม่ฝึกฝนอบรมภาวนา ที่มาได้ ถูกต้องสัมผัสสมาธิภาวนานี่ก็นับว่าดีโข ก็นิสิตนักศึกษาตลอดอุบาสกอุบาสิกา มาได้อบรมภาวนา ถึงยังว่าท่านเป็น ก็ขอให้ตั้งหลักฐานให้มันมั่นคง คือความเชื่อมั่นซะก่อน อันนั้นเรียกว่าความเชื่อมั่นเป็นหลักฐาน ลากอย่างลึกขึ้นไปก็คือว่าความเชื่อ กรรมเชื่อผลของกรรม นั่นแหละ มันจะค่อยเป็นไปหรอก เอาละตอนนี้ ความเชื่อมั่น ของเราเท่าที่อธิบายมา ว่าเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเท่านั้นแหละ ลึกซึ้งสุขุมมากทีเดียว จิตใจหายห่วงกังวลหมดทุกสิ่งทุกประการ แน่วแน่เชื่อมั่นในพุทธศาสนาก็เป็นเอกคตาลงไปได้ จิตเป็นเดียวนะเป็นอันเป็นอันเดียวนะเป็นสมาธิแล้วนะ ไม่ต้องเชื่อสิ่งอื่น จิตเชื่อแน่วอันเดียวเท่านั้นแหละ ว่าธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างไร เราเชื่อมั่นลงไป เราตั้งอยู่ในธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้า จิตเป็นเอกคตาลงไปเลย เป็นเอาเป็นสมาธิในตัว ที่ไม่เป็นสมาธิมันไม่แน่วแน่ จิตต้องไม่เชื่อ ลังเลสงสัย ธรรมะของพระองค์เทศนาไว้อย่างนี้มันจะจริงหรือไม่เนาะ เลยลังเลอย่างนั้น จับนั้นครัวนี้อยู่ เลยไม่ติดสักอัน ความลังเลเป็นเหตุ ให้สมาธิไม่เป็น เชื่ออย่างศรัทธาเนี่ยเชื่อมั่น เป็นอจลศรัทธาไม่มีหวั่นไหว นี่ทำคำสอนพระเจ้า อย่างเราเชื่อว่า เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม แน่วแน่ในใจ ไม่มีเปลี่ยนแปลงไปที่ไหน ตั้งมั่นอยู่แต่เฉพาะ ในใจหายกังวล หายวุ่นวาย ความกังวลเกี่ยวข้องนั้นเป็น เป็นอุปสรรคอย่างสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำสมาธิให้ไม่ให้เป็น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ท่านเทศนาว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมา เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา เราไม่เชื่อ มันก็เลยจิตก็เลยไม่ลง จิตก็เลยไม่เป็นสมาธิ ให้พิจารณาให้ดีสิ คนเราเกิดขึ้นมาเป็นอนิจจังทุกคนแหละ พูดกันได้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดเป็นอนิจจัง นั่นก็เป็นอนิจจังอันนี้ก็เป็นอนิจจังแต่จิตใจที่จะเชื่อมั่นจริงๆจังๆว่าเป็นของไม่เที่ยง จริงแหละ มันยังมาทันถึง ตัวของเราก็คิดดูว่า มัน ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวถึงขนาดนี้ถึงแก่เฒ่าถึงขนาดนี้ มันไม่เที่ยงมันยังพอเป็นมาป่านนี้ คันถ้าหากมันเที่ยงมั่นถาวรมันก็เป็นหนุ่มอยู่มันก็เป็นเด็กอยู่เรื่อยไปมันก็เป็นหนุ่มอยู่เรื่อยไป จริงให้กลัวมันแปรปรวนอยู่แปรสภาพตามเรื่องของมันอยู่ ก็ดูดูแต่ดินฟ้าอากาศไปไหน แต่หลังๆก็ร้อนเป็นหลังๆก็หนาว มานี่มันกลับร้อนไปอีก กลับไปน้อยนึงก็เป็นฤดูฝนไปอีก น่าก็เป็นฤดูหนาวไป กลับไปหาร้อนอีก ความแปรปรวนนี่แหละ มันบังคับ ตัวของเรา ที่มันเป็นเด็กแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวมันแก่ไปเพราะ ดินฟ้าอากาศแปรปรวนอย่างนี้แหละ อากาศก็แปรปรวนตัวของเราก็แปรปรวน เลยเกี่ยวพันกันไปตลอดเวลา นั่นมันเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นของไม่เที่ยงอะไรมันจึงเป็นทุกข์ เพราะมันแปรปรวนนั่นแหละ มันยังทนทุกข์ได้ยาก ทุกข์หมายความว่าทนได้ยาก มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ มันยังเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาเพราะ บอกไม่ได้บังคับไม่ได้ มันยังเป็นอนัตตา มันเดียวกันนั่นแหละ อันนี้จังทุกขังอนัตตามันอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเรา ไม่ได้พิจารณา เท่านี้แหละคำสอนพระพุทธเจ้า สอนให้เราเห็นเท่านี้แต่ยังไม่ทันเห็น คนเราไม่เห็น จึงว่าไม่เชื่อ คำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าหากจิตใจเชื่อแน่วแน่ลงไปจริงอย่างนั้นเนี่ย เป็นอนิจจังจริงๆเกิดสลดสังเวช จิตใจก็เศร้าหมอง จิตใจหดหู่สลดใจ ไม่คิดไปมาที่ไหน มันอยู่แน่วแน่เดียว นั่นแหละจึงได้ชื่อว่าเชื่อคำทำคำสอนพระเจ้าแท้ คนเราชอบประมาท ไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียกว่าประมาท เพลินมัวเมา หลงเริง เรื่องต่างๆ ในเวลาที่ มันจะสิ้นสุดของความ ไม่เที่ยงเมื่อใดละ คือความตายไม่ถึง จึงจะมาจึงจะเห็นของจริง เมื่อเห็นของจริง จิตใจมันไม่อยู่แล้วค่ะนี่มันวุ่นแล้ว อยากจะให้มันเที่ยง นู่น อยากจะให้เที่ยงอย่างเดียว คือไม่อยากให้ตาย ที่ไหนได้มันจวนแล้วมันถึงเวลาแล้ว เราไม่ฝึกฝนฝึกฝนอารมณ์แต่เบื้องต้น ถ้าเราฝึกฝนอารมณ์แล้วปล่อยเรื่อง เป็นไปตามเรื่องของมัน ก็หมดเรื่องกัน นี่แหละการฝึกฝนอบรมมันมีประโยชน์อย่างนี้ ถึงจะเป็นหรือไม่เป็นก็ขอให้ได้ฝึกฝนอบรม คือได้ ฟังในท่านเทศน์ในฟังท่านอบรมฝึกฝนนั้น ขอให้จดจำไว้ เอามาคิดมาพิจารณาบ่อยๆจนท่านเป็นชำนิชำนาญวันหนึ่งละมันจะถึงธรรมะวันหนึ่งละจะเข้าถึงธรรมคำสอนพระเจ้าวันหนึ่งละ อ้าวทำสมาธิภาวนาต่อไป